สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับวันนี้ผม มีเหรียญน่าเก็บ อีกเหรียญหนึ่งมาให้ดูให้ชมกันนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับวัดดอยแม่ปังนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ใครๆก็ได้ยินเกิดมาผมก็ได้ยินชื่อนะครับหลวงปู่แหวนเนาะ พิเศษก็คือ อันนี้เป็นวัดจัดสร้างมาเลยนะครับวัดจัดสร้าง พิมพ์มาอยู่ในเหรียญเลยเนาะ ก็เลย มีสองมีอยู่ สองเหรียญนะครับก็เลยเอามาให้ดูให้ชมกันพอดีเพิ่งได้มานะ เหรียญนี้ไม่ได้ต่อโค้ดนะครับเหรียญสองเหรียญนี้ไม่ไม่มีโค้ดเนาะมันจะมี แบบมีโค้ดแล้วก็ไม่มีโค้ดนะ เป็นเหรียญสวยนะครับเหรียญนี้ไม่ได้ใช้เลยนะครับจมูกไม่แตะเลย เดี๋ยว ประวัติการสร้างชัดเจนนะครับเป็นเหรียญที่น่าเก็บหลวงปู่แหวนรุ่นเจดีย์แปดสี่พิมพ์รูปไข่เนื้อทองแดง วัดดอยแม่ปังปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ปีหนึ่งเจ็ด สร้างโดยวัดวัด วัดดอยแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่มีคณะคณะกรรมการ นาย พลตำรวจ พลตรีนะครับพลตรีบำรุง แล้วก็ มีพระครูชินเทพนะครับ เป็นเป็นกรรมการที่ปรึกษาเนาะจำนวนการสร้างประมาณหนึ่งแสนเหรียญ น่าจะโดยประมาณนะครับอันนี้ย่อๆนะประมาณคร่าวๆให้ฟังนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อกันนิดนึง นี่ครับ เหรียญไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่ได้ใช้เลย ผิวยังเป็นกระจกอยู่เลยนะครับ ผิวยังสวยอยู่เลยนะ ผิวเดิมๆนะครับ เอ่อเก๋เก๋เขาบอกว่ามีนะครับแต่ว่าผมยังยังไม่เจอนะครับเจอเก๋ ยังยังไม่เห็นเห็นพระเก๋นะครับแต่ว่า เขาบอกว่ามีแล้วออกมาแล้ว เจดีย์แปดสี่ นี่ครับวัดจัดสร้างนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ ดูพระก็จะเป็นคมๆครับคมๆผิวธรรมชาติคมๆนะครับตัวหนังสือคมๆนะ คมๆอันนี้ ไม่ได้ต่อโค้ดนะ นี่รอยตัดนะครับรอยตัด มีจุดสังเกตที่ผมเห็นในเหรียญเนาะมีจุดสังเกตที่เห็นในเหรียญก็จะมี มีตรงรอยตัด มีตรงรอยตัด เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู รอยตัดรอยตัด อันนี้รอยตัดเก่านะ รอยตัดเก่า อยู่ข้างไหนเอ่ย จะมีขีดอยู่นะครับหนึ่งขีด อืม เดี๋ยวนะครับ นี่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 ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ นี่นะครับอันนี้มา อันนี้คือรอยตัดตัวเดียวกันนะครับจะมีจะมีเหมือนกันเลยนี่ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับจุดที่ผมสังเกตเนาะ แล้วก็ ตัวพิมพ์พศนี่จะเป็น จะเป็นร่องลงไปนะครับจะเป็นร่องไม่นูนนะ เป็นร่องไม่นูนเนาะ เป็นร่องไม่นูน แล้วก็จำหน้าหลวงพ่อให้แม่นนะครับหลวงพ่อ จะคมๆนะครับ เหรียญสวยมากเลย อันนี้ ลงดำเดิมๆนะครับ เดิมๆเลย ได้มา เป็นเหรียญที่น่าเก็บนะครับรุ่นนี้ มี มีเหรียญทองคำ ที่จัดสร้างเนาะ มี เหรียญ มีนวโลหะด้วยนะครับแล้วก็มีทองแดง นวโลหะ ทองแดง แล้วก็มีทองคำ มีเนื้อเงินด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เหรียญน่าเก็บ หลวงปู่แหวนกำลังมานะครับปู่แหวน ถ้ามีก็เช่ามาเก็บไว้ได้นะครับ เหรียญ เจ ดี แปดสี่ ไม่มีจุดอะไรที่ต้องดูมากนะครับเพราะว่ายังไม่มีเก๋มาเปรียบเทียบผมยังยังไม่เห็นนะครับ เราก็ดูธรรมชาติโดยรวมนะครับ ดูรอยตัดที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็ มีแค่นี้ครับมีฝากแค่นี้ครับวันนี้ วันนี้ไปก่อนครับขอบคุณที่รับชม ขอบารมี หลวงปู่นะครับคุ้มครองทุกท่านที่กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ